แล้วนี่ก็คือบ้านไม้ที่เด็ก Free Fire เขาเรียกกัน และทุกคนเคยสงสัยไหมว่าบ้านไม้หลังนี้จะมีอยู่ในเมืองไหนมากที่สุด แล้วบ้านไม้หลังนี้จะมีทั้งหมดกี่หลังใน map เกาะสวรรค์กันแน่ แล้วจุด drop ของบ้านไม้หลังนี้จะมีกี่จุด drop ก่อนจะไปดูก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับผมแต่ก็ยังมีบางเมืองที่น่าจะมีบ้านไม้หลังนี้ แต่ดันไม่มีก็อย่างเช่น เกาะสวรรค์นะครับ ไม่มีบ้านไม้หลังนี้ และก็มีอีกเมืองหนึ่งที่มีบ้านเยอะมากๆ อย่างเช่นเคลฟทาวน์ครับ ก็ไม่มีบ้านไม้หลังนี้เช่นเดียวกัน แล้วมานับกันว่าบ้านไม้หลังนี้จะมีทั้งหมดกี่หลังใน map เกาะสวรรค์กันแน่ เริ่มนับกันเลยครับ หลังที่ 1 หลังที่ 2 หลังที่ 3 หลังที่ 4 หลังที่ 5 หลังที่ 6 หลังที่ 7 หลังที่ 8 หลังที่ 9 หลังที่ 10 หลังที่ 11 หลังที่ 12 หลังที่ 13 หลังที่ 14 หลังที่ 15 หลังที่ 16 หลังที่ 17 หลังที่ 18 หลังที่ 19 หลังที่ 20 หลังที่ 21 หลังที่ 22 หลังที่ 23 หลังที่ 24 หลังที่ 25 หลังที่ 26 หลังที่ 27 หลังที่ 28 หลังที่ 29 หลังที่ 30 หลังที่ 31 หลังที่ 32 หลังที่ 33 หลังที่ 34 หลังที่ 35 หลังที่ 36 หลังที่ 37 หลังที่ 38 หลังที่ 39 หลังที่ 40 หลังที่ 41 มีทั้งหมด 41 หลังนั่นเองกับบ้านไม้หลังนี้แหละครับ และทุกคนคิดว่าบ้านไม้หลังนี้จะอยู่ในเมืองไหนมากที่สุดก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เมืองแรกครับผมเป็นทางด้านของคาตูลิติวาเมืองที่2นะครับผมเป็นเมืองโพชินก และเมืองที่3นะครับผมก็เป็นบิมาสกิ ทุกคนคิดว่า 3 เมืองนี้เมืองไหนจะมีบ้านไม้เยอะที่สุดก็ลองคอมเมนต์มานะครับ แต่คลิปเฉลยมีในแอปแดงนะครับ มากันเรื่องสุดท้ายครับ จุด drop ของบ้านไม้นะครับผมบ้านไม้จะมีจุด drop 2ที่ก็จะมีที่แตกต่างกันไป อย่างเช่น drop บนด้านของโต๊ะบ้างนะครับผมแต่ก็จะมีส่วนน้อยที่จะมี drop ที่จุดเดียวในกลางบ้านเลยนะครับผมแต่ส่วนมากจะ drop แค่ 2 ที่นะครับผมและจะ drop เกือบทุกบ้านเลยมาเฉลยกันครับผมว่าบ้านไม้จะอยู่ในเมืองไหนมากที่สุดเมืองแรกนะครับผมก็เป็นทางด้านของโพชินกนั่นเองครับมีทั้งหมด 7 หลังแล้วก็ตามมาด้วยทางด้านของคาโตลิเตว่า 6 หลัง แล้วก็เขตวิมาสกิ 5 หลังนะครับผม และก็จบไปแล้วนะครับผมกับคอนเทนต์บ้านไม้ถ้าน้องชื่นชอบบ้านหลังไหนหรืออยากให้ทำคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ครับแต่ก่อนอื่นเลยก็ฝากน้องๆกดไลค์กด subscribe กันด้วยเนาะก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันมานะครับแอดพอได้ลงคลิปแอปแดงมาอยากจะมีเพื่อนอยากจะมีน้องๆเข้ามาดูคลิปมา support กันครับไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ